Field of View อยู่ตรงไหน
เออเดี๋ยวเป็นภาษาอังกฤษก็ได้เพราะว่าข้างในน่าจะไม่รองรับภาษาไทย ขอเปลี่ยนกัน
เอ้ากูลืม
เอ้า
กูกดออก
ออกรถเลย
รถเลย
<laughs> ตายแล้วกู
แล้วเราไม่มีข้อมูลเลยเลยอะเราไม่รู้ว่าเรา
ถ้าได้ยินอะไรสักอย่างต้องซ่อนอยู่ในตู้แล้วก็วิเอาอ่านไม่ทัน
เฮ้ย พูดไม่ได้ด้วยนะเนี่ย
มันได้ยินเนาะ กูแรก ไออามเสียงนั้นผี
อ๋อมันต้องเอากระเป๋าพยาบาลชุบ
ไออามเสียงนั้นคือผี
ใช่
เออนั่งเงียบๆเลยนะ
ได้ มันออกไปยังมันหายไปยังย่องนะนะย่องย่อง ไม่ได้
A few minutes later.
เดี๋ยวกูล่อมันไปข้างล่างให้มันอาจจะมาข้างล่างนะฮัลโหลได้ยินไหมปีศาจหัวควาย ปีศาจโง่อย่าบอกนะว่ามันได้ยินจากของมึง
ไม่รอด
มันได้ยินจากของมึงว่ะ
มันไม่ได้ยินจากของกู
มันได้ยินจากของกูเนี่ยไม่ใช่ดูนี่นะ ฮัลโหล ผีโง่ควาย กูบอกแล้วได้ยินจากของกู กูบอกแล้วได้ยินจากของกู
เอ้ ย กูกรี๊ดแทบแตกเลยฮะ กูอดกรี๊ดอยู่ไอ้เหี้ยกูแบบ
กูก็กลัวแต่อย่างเดียว
ไอ้ห่าเอ้ย
แต่สถานการณ์ไม่ดีอ่ะ
เออ
ทำไมรถเป็นอย่างนั้นอ่ะ
อะเอาลงมาก่อนดิ
มันต้องเอาลงก่อน แต่ประเด็นคือ
เอาที่มึงละ
พูดดังก็ไม่ได้ไง
เออพูดดังไม่ได้
คือพูดอย่างเงี้ยไม่ได้
คือเหมือนไปพูดอะไรแล้วมันวิ่งมาหากูมันพังประตูกูมาเลยแล้วกูเอากรี๊ดเลย
กูทำไม่ได้เลยกูเป็นคนเสียงดังไง
เฮ้ยมันอยู่ชั้นสอง มันอยู่ชั้นสอง
มันมาแล้วมันมาแล้ว ขอไม้อันหนึ่งขอไม้อันหนึ่ง กดจีขอบคุณครับ ติด แอมมัน อยู่ในห้องน้ำชั้นล่าง ห้ามตาย ลองหาห้องอยู่ดิกูจะเทสมึง
ไอ้อาร์มไปไหนไม่มาช่วยกู
มันอยู่ข้างล่าง
ของ ไอ้เหี้ยนะก็พูดอยู่นั่นแหละกูบอก มึงก็พูดมึงก็ เสียงมันก็ออกไว้ไอ้กูก็ตายเลย กูท้อเลยเหี้ยกู
แต่สนุกใครเครียด
รอตรงนั้นแหละ
แต่สนุกใครเครียด เมื่อกี้ยาวอะเงียบเลย
เกี่ยวดิไอ้สัสเจอมันอยู่ข้างหน้าไอ้ที่
อยู่ไหนกันเนี่ยเหี้ยไม่ถามไม่วาง
แล้วหลงแม้แต่ตอนต้นที่จะรู้ว่า
ไอ้สัส
ไม่ถามไม่พัก
กูจะเปิดประตู กูจะเปิดประตูไอ้เหี้ยแม่ก็อยู่ข้างบนอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตะโกนพูดเรื่อยๆอย่างเงี้ยตูดติดประตูเหี้ยอะไรวะตูดติดประตูไอ้เหี้ยติดตรงไหนเลยไอ้เหี้ยกูจะได้ไปไอ้
แล้ว มันติดกับกูกับอีฟอะ อยู่ในห้อง มึงใครอะ มึงเป็นใคร เหี้ยอะไรมึงเป็นใคร
เฮ้ยค่อยๆเปิดดิเหี้ย แม่อินแม่
อาจารย์เองตัวเอง
ช่วยด้วย เดี๋ยวกูรอเอง
心臓を捧げよ。
โอ้โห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 มีคนตายใครตายฮัลโหลใครตายฮัลโหลห้องนี้หิวใจกูมากชิบหายแล้วเพื่อนไอ้ยินกูรักมึง
มึงฆ่ากูเลยกูไม่เหลือใครแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้วบันไดบันไดบันไดแกฟูลงไปใต้บันไดก่อน
<laughs> I'm in danger.
มันต้องการไม้3อันเชือก1อันเพื่อทำบันไดหนี
กูมีเชือกอันหนึ่งแล้วก็เป็นเดชสองอันอ่ะ
ไม้ต้องอ๋อไอห้องข้างล่างขวามืออ่ะเราเกิดห้องตรงเข้าไปข้างหน้าขวามือใช่ไหมมันเป็นห้องสร้างบันไดเออ
ใช่ มันมีมันอ่ะทีนี้เชือกอ่ะอยู่ทางขวาเลยอ่ะขวาสุดอ่ะ
แต่กูว่าของมันน่าจะแรนดอมเว้ย
ไม่แน่ใจว่ะเพราะมีดก็อยู่ที่เดิมแล้วก็ไม้บันไดอยู่ที่เดิมแต่ประเด็นคือ <laughs> ห้องนั้นหิวใจกูมากมึงต้องไปดูอ่ะไอ้เหี้ยคือมันแบบอุ่นอ่ะอยู่แล้วอุ่นใจอ่ะมาตามส่งเสียงหน่อยฝั่งนู้นนะ
โหลโหลอยู่ทางนี้
เยี่ยม
ตัวกูไอ้เหี้ยมันจะฆ่ากูมันมาแล้วโรคจิตไอ้เหี้ยมันจะฆ่ากูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยกูกลัวไอ้สัตว์ช่วยกูด้วยทุกคนกูไม่ไหวแล้วกูวิ่งอยู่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 
วิ่งวิ่งวิ่ง เดี๋ยวกูใช้เสียงสองไอ้มาดิ
มันไม่ไปมันจะฆ่ากู
ว้า
กูตามันโรคจิตไอ้เหี้ยมันจะฆ่ากูไอ้สัตว์กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
มาเว้ยเฮ้ย มันจะเอามึง มึงเห็นแบนเดดสองอันใช่ไหม เพื่อนกู อ๋อกูรู้แล้วไว้ทำอะไร
โอ้ทางตันนี่หว่า เว้ย
อ่านตาย
ไอ้ทางตัน พ่อมึง ไอ้นัทกูคงไม่รอดว่ะ
รอดรอดรอด
อยู่ก็โผล่มา
ต้องใช้กุญแจข้างล่างเอาค้อนไปทุบเอาค้อนไปทุบห้องบ้าน เนี่ยแล้วก็มาเปิดประตูนี้ จะต้องใช้กุญแจโดยเฉพาะที่ต้องเอาค้อนทุบ
ฟังไม่รู้เรื่อง
คือเอาค้อนเนี่ย มันจะมีกุญแจอยู่ข้างล่างใช่ไหม เอาค้อนไปทุบเพื่อเปิดกุญแจข้างล่างห้องข้างล่างเนี่ย มันจะมีกุญแจอยู่
เอากุญแจมา ไอ้ตัวไอ้กู ไอ้เด็กเหี้ย ออกไปเว้ย
ไอ้เหี้ยอาไปชูไอ้นัททีเดี๋ยวกูล่อมันให้
เอาเข้ามาหาศพกูเร็ว
เออไอ้สัสแม่งวิ่งผ่านหน้ากูไอ้เหี้ย
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่บันได ส่วนกันนะพ่อมึงนะเกือบตาย
เอาค้อนมา
คนไม่ได้อยู่กับกู
มันอยู่ไหน
นาย
แล้วค้อนหายเนี่ยนะ
มันหล่นไปไหนไม่รู้
มันจะมีกุญแจอยู่มันจะมีกุญแจอยู่ แล้วเราจะไปต่อยังไงถ้าไม่มีค้อน
ไอ้อา
เจ็ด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 
เอาให้กูก่อน
ว้าทำไมกูวะ
ไอ้เหี้ย
ขึ้นไปเร็วๆศพกู จบเลย กดอีจบเลย
มันอยู่ที่มึงนี่เอง
เจ็ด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  โอ้ยเจ็ดเจ็ด
มันอยู่นี่ก่อนนะ มันอยู่กับอาร์มไม่ต้องกลัวมันอยู่กับอาร์ม อย่าบอกว่าอาร์มอยู่ข้างล่างมึงนะ รอกูด้วยรอกูด้วย
ไอ้อา
รอกูด้วยรอ
ไอ้อา เฮ้ยเฮียกูอยู่นี่เว้ยกูไม่ชีดกูไม่ชีด
มึงมันอยู่กับกู
ทำไมมันอยู่มึงได้ไอ้สัสเอ้ย
มึงรีบไปเอาค้อนไอ้อาร์มแล้วไปเจาะข้างล่างด่วนเลยกูไม่ไหวแล้วเดี๋ยวกูวิ่งล้อให้เร็ว
โอเคโอเค
ไอ้นั่นแอบไว้ตรงอาร์มก่อนนะกูเดี๋ยวกูวิ่งผ่านเดี๋ยวกูวิ่งโอ้ยควายเอ้ย
Surprise, motherfucker.
ว้า ไอ้ ไอ้ยา ไอ้ยาแม่
ไอ้อาร์มันหายไปไหนทั้งเกมแล้วมึงมีค้อนมึงไม่พูดวะมึงมีค้อนอ่ะ
กูบอกแล้วว่ากูมีค้อนไอ้เหี้ยแต่มันอยู่บนหัวกูตลอดเวลาเลยไอ้เหี้ยกูส่งเสียงดังได้ที่ไหนล่ะ
กูไม่ได้ยินไอ้
ไอ้เหี้ย
ชีดชีด
กูถามมึงมีค้อนวะ
ชีดชีด
ก็คือ
ไอ้เหี้ยกูก็อยากพูดตายห่าอะไรไอ้เหี้ยแม่งอยู่บนหัวกูอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
กันกรีดก็ไม่ไหวกันขำก็ไม่ไหวไอ้เหี้ย
เราจะแบ่ง ใครหาค้อนใครหาค้อนเจอก่อนให้ไปห้องกลางล่างจากนั้นเอากุญแจแล้วไปเปิดห้องบน อ่ะส่วนคนหาไม้อ่ะให้หาไม้เสร็จแล้วเอาไปไว้ในห้องกลางไอ้ห้องขวาที่ซ่อมของอ่ะโอเคไหม
ซ่อมของฝั่งไหนวะขวามึงเออขวามึงตรงไหนกัน มันจะมีห้องสมุนไพรใช่ไหมกับห้องน้ำ
อ่า ถ้าแบ่งถ้าห้องถ้าแบ่งแปลนภาพนะถ้ามองมาตรงกลาง ห้องกลางอ่ะถ้ามองเข้ามาห้องกลาง ทางซ้ายกับทางขวาใช่ไหมทางขวามืออะห้องที่ออกมาจากประตูกลางอ่ะขวามืออ่ะมันจะเป็นห้องซ่อม
อืม
งงไหม งงไหม
งงตอนนี้งงอยู่
เดี๋ยวกูพามึงไปเข้าไปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยกดออกมาโอเคไหมเดี๋ยวกูพามึงไปดู
เออ
ลองเล่นแบบวิ่งไหมล่ะไหนๆก็จะเข้าไปแล้วออก
ได้ได้ได้ เกมมึงรู้แล้วนะว่าค้อนต้องใช้ตรงไหนอะไรยังไงห้องซ่อมต้องใช้ตรงไหน
ตรงกลางตรงกลางคือตรงนั้นใช่ไหมเข้าไปลึกอีกใช่ไหม
ใช่ลองดูตรงผนังเว้ยผนังกำแพงมันจะมีเหมือนกุญแจอยู่ให้เอาค้อนตี
มึงแค่เดินเลียบขอบไปอะ
เออ เฮ้ยแล้วก็ ทำบันไดเนาะคือมันต้องทำอะไรหลักๆวะเนี่ย ฟิล
บันไดเพื่อนหนีแต่ไม่รู้ว่าบันไดอะเอาไว้ไหนบันไดน่าจะเอาไปใช้เปิดห้องตรงกลางมากกว่ากูคิดว่านะห้องตรงกลางไอ้ห้องบนกลางอะบนกลางน่าจะเปิดเสร็จแล้วก็เอาบันไดคิดว่า
เอ้ยแต่อันนี้ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า
อยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง
A few minutes later.
มีคนตาย
ใครมัน
ช่วยนัดไอ้ช่วยอาร์มเดี๋ยวกูเข้ามาเอง มันกลับไปหาอาม มันเจอกู กูกำลังจะวิ่งกลับไปตรงบันไดอามอามรีบออกจากตรงนั้นด่วนเลย เฮ้ย รีบออกจากตรงนั้นด่วนกูกำลังวิ่งไป
อ้าวมึงเข้ามาทำไมกูจะเลื่อยไม้
กูล่อมันให้อยู่ไม่ต้องกลัว
ได้บันไดแล้ว เอาบันไดไปไหนเนี่ย อ้าวกูดับแล้วกูจะวิ่งอ้าว ไอ้อ้าวไปเยี่ยมไป มาดิ กูไปกูไปรอไอ้ผี
ไปวิ่งไปวนวนวนทุกชั้นไป
วนวนวนกูจะไปวนห้องกลางอามออกจากห้องกลางด่วนเลย เอ๊ะ
ไอ้นัดบนเดี๋ยวพวกเราหาของ
กูจะวนกูจะวน
รีบหาของให้เร็วที่สุด อามไปหาชั้นบนให้หน่อย
บันไดอ่ะประกอบเสร็จแล้วนะ
แล้วก่อนเสร็จแล้วเหรอเหลือหาค้อน ค้อนอยู่ไหนวะค้อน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  ค้อนวนไปก่อนนะนัด ค้อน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 
กูเจอกุญแจละกูเจอกุญแจละ
เดี๋ยวกุญแจที่ต้องค้อนทุบใช่ไหม
เออ
อยู่ไหน
อยู่หอ บันไดฝั่ง ที่ซ่อมใช่ไหมห้องถัดบันไดมา
หัวใจกูเต้นตุบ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 
อ๋อ อืม ไปเจอคอนแล้วอาร์มอยู่ไหนนะ
มาดิเฮีย
ห้องถัดจากบันไดฝั่งห้อง
พับไม้ได้หน้ามึงแตกแน่ไอเด็กเวเบนละ
เปิดประตูทิ้งไว้
อันไหนนะ
เฮ้ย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 เดี๋ยว อย่างนี้ไม่สวย
นี่เหรอ
นี่เนี่ยเขาเนี่ย
กูอยู่ mid lane กูอยู่ mid lane กูอยู่ mid lane เลยกูอยู่ mid lane เลยตอนเนี้ย
รอไว้ก่อนรอไว้ก่อนโอเคได้แล้วอาร์มตามมา
กูอยู่ mid lane กูอยู่ mid lane
ตามวิ่งตามมาเร็วเฮ้ยตายก่อนนั้นตายก่อน
มีเลนชั้นบนชั้นล่าง
mid lane ชั้นล่างดิชั้นบนบนบนได้ไง
ไปเอาบันไดมาไอ้นั้นไอ้อาร์มไปเอาบันไดมา
บันไดอยู่ไหนอะไอ้นัททิ้งไว้ไหน
บันไดอยู่ตรงกูบันไดอยู่ตรงกูตรงข้างนอกข้างนอกห้องนี้ ต้องใจหน่อยเพราะว่ากูรออยู่
ตรงไหนตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงข้างหน้าห้องอ่ะข้างหน้าห้องที่กูวิ่งอยู่เนี่ย
เชี่ย
ไอ้
เฮ้ยมันหยุดมันหยุดมันหยุดเฉย
มากู
กูจะเอาบันไดขึ้นไปนะ
เออมึงเอาบันไดขึ้นไปแต่ตอนนี้กูล็อกอยู่
กูได้มาแล้วบันไดได้แล้ว
เอาไอ้เหี้ยเอาชิบหายแล้วกูว่าด้วยกูว่าด้วยว้าว มาดิไอ้เหี้ย
บันไดอยู่ไหน
มาดิวะ
ติดตั้งแล้วออกไปดิไอ้เหี้ย
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ออกทางไหนอะ
ออกแล้วออกแล้ว
ขบวนขบวน
ไหนอะ
เดี๋ยวนะเหรอตอนเนี้ย ข้างบนชั้นสองประตูตรงกลาง
เจอแล้วเจอแล้ว
เออเปิดไปเลย
อ๋อ
ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
ไม่เท่าไหร่เหี้ยอะไรรอบเป็นชั่วโมง
เอ้ยโอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยน่ากลัวจัง
กูล่อมาเพื่อเจอมึงเนี่ยนะ thank you
ไม่คือ ใครเดินมาก่อนไอ้เหี้ยกูก็นึกว่าปลอดภัยกูกำลังจะเดินออกไปฮัลโหล
<laughs> ฟอร์ดนะ
I got night.